สวัสดีครับ นี่คือช่อง Aceto Channel นะทุกคน วันนี้ ก็คลิป Konosuba ไกด์เนวทางลงอีเวนต์ลิง ลิงแสงนะครับ
美しい宝石は
กอริลล่าแสงดีกว่านะครับก็
美しい私にこそふさわしい。
อีเวนต์นี้ผมจะแนะนำ
もみじは渡さないわ。
ไกด์เนวทางประมาณ หนึ่งทีมสองทีมก่อนนะครับ ก็ สลับ สลับสายฟรีกับสายเติมเงินหรือสายมีตัวลุงเยอะ อ่าผมจะมีไกด์ประมาณนิดเดียวให้นะครับ ก็มาเริ่มกันก่อนนะครับ อีเวนต์นี้ อีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์
返り討ちにしま
ที่ได้จากเอาตั๋ว ตั๋วจากบอสนะครับ ตั๋วจากบอส ในในดัน story นะครับ แล้วก็ บอสจะมี สามระดับนะครับ ก็จะเป็นระดับ normal hard very hard นะครับ ก็ตีบอสให้ตายในหนึ่ง turn นะครับ ในหนึ่งรอบ เพราะเลือดบอส จะมีเยอะนะครับ แล้วก็ทำการสะสมไปตีแบบเหมือนตีบอสเหมือน World Boss อะไรประมาณนี้ ก็อีเวนต์นี้จะได้เมดิโอนานะครับเมดิโอนาสามดาวนะครับ มา แล้วก็ ได้ของก็คือบอสจะมี สถานะ เป็นมืดนะครับ แพ้มืด แต่บอสจะเป็นแสง แล้วอันที่สามนี้ดาวดาวคือควันดำนะครับ ก็ ใส่ใต้ควันดำมานะครับ ก็บอสจะมีสามระดับคือ normal hard expert ไม่ใช่ very hard expert นะครับ ก็มีสามระดับนี้ อ่ะ
カズマ
เอาจะไปฟาร์มตัวก่อนนะครับ
ブランクを取得する
เอาไปฟาร์มตัวก่อน
スキップチケットが使メインクエストでは
ก็กดกวาดล้างก็ฟาร์มตัวได้แล้วนะครับ
入ります。
นี่ครับ
各章の
กวาดล้างแล้วก็ฟาร์มตัวไปครับ
クリアでハードクエストが解放されます。
โอเคฟาร์มตัวเสร็จปุ๊บ อ่ะ
メインクエストを進めて。
ทีมที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะมีไม่เยอะมากอะไรนะครับ ก็ ทีมทีมทีมแรกนะครับ ก็จะเป็นทีมกายภาพ ทีมกายภาพผมเคยลองกับบอสมาแล้ว สรุปนะครับก็ ไม่มีผลให้บอสตายเร็วนะ คือบอสมันอึด บอสตัวนี้อึดมากแต่ damage น้อยนะครับ บอสมันตีเราไม่ตายใน ในรอบแรก ก็ ก็สลับสายฟรี สายฟรี ถ้าไม่มีมินิโอนาเอาตัวไหนมาแทนนะครับ ก็ สายฟรีนะครับ เฉพาะสายฟรีนะ ก็จะเอา
無茶
ตัวของ
分かってる。
ตัวของดัสก็ได้ครับดัสดัสสามดาวนะครับดัสสามดาวก็จะมามาเล่นได้นะครับก็ มี มี skill เจาะเกราะนะครับสลับไปที่อัพเวลสองมาก็สามารถทำให้โล่ศัตรู ลดลงนะครับก็สามารถเอาดัตมาแทนมิลิโอน่าได้หรือ อย่าเอาแนว หรือเอาเป็น ตัวอื่นก็ได้เช่นน้องกระรอก
はまだまだ眠くない。
น้องกระรอกสามารถมาเล่นได้นะครับ
まで寝から。
มาเล่นได้ อ่า แต่ผมว่าถ้าเอาตัว sup มาในทีมมันจะเล่นยากหน่อยคือบล็อกไม่ตีไม่แรงแหละอ่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นดัตให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนดัต
アクセルの街の流儀を教えてやるよ。
ดัตนี่ผมจะแนะนำเป็นกายภาพนะครับเพราะ
助けてほしいなら見返りを用意しな。
ดัตกายภาพแล้ว ดัตเน้นกายภาพไปเลยนะครับก็ใส่ sup เป็นกายภาพ เลยแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งหาดัตก่อน อ่ะ ก็
助けてほしいなら見返りを用意しな。
เอามา sup damage นะครับ ใส่มั่วๆไปก่อนนะครับ ผมไม่มีของใส่นะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับทีมกายภาพเน้น ดัชจะมี skill เจาะเกราะในตอนที่เราอัพเวลสองนะ ใช่ไหมหรือเปล่าหรือเปล่าอ่าเอาเวลหนึ่งก่อนก็ได้ ก็เล่นประมาณนี้ก่อนนะครับก็ ทีมกายภาพก็จะมีประมาณนี้ถ้าไม่มีเลโอน่าก็เอาดัตมาแทน ส่วน support ก็หาหรือ คุณไม่มีตัวสามดาวดีๆมาเล่นสองดาวได้ครับนิยม สองดาวก็เอาไม่ได้อ่าเดี๋ยว เออคุณคุณขาดตัวนี้ไม่ได้นะครับมันจะมีสามดาวตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ เป็นสายโจรนะครับเป็นสายมีด คือน้อง น้องเอริกะนะครับน้องเอริกะ เอริกะสามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวดี แล้วก็น้องนี้ก็ได้นะครับ
見慣れた景色のはずなのに、
น้องชื่ออะไรวะ
すごく綺麗だ。
ตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับก็ดีเหมือนกัน
で
อ่ะก็ประมาณนี้สามดาวก็ใครมีสองตัวนี้ก็ อ่ะตัวนี้ตัวเอริกะตัวนี้นะครับ เอามาจากอีเวนต์
いつでもシャ
อีเวนต์ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเอามาจากกาชาปองนะครับ อ่ะแล้ว อย่างหนึ่งที่ฟังนะครับฟังดีๆผมจะอธิบายให้ฟังนะครับทีมกายภาพมีอะไรบ้างที่สำคัญสุดๆสำหรับทีมครับ หนึ่ง ตัว buff ด้านกายภาพ สอง ตัว damage สู้กับบอส damage หลัก damage รอง สาม ตัวตัว buff damage หรือตัวลด damage ให้บอส ทั้งหมดนี้ที่ผมว่ามาคือสิ่งสำคัญในทีมกายภาพ เช่นดัต ดัตดัตม่วงที่ผมเอามานี้เอามาเพื่อ เพิ่มด้าน buff damage ให้เพื่อนนะครับ ก็ skill สองของดัสเอ้ย skill ของสองของไอ้อัศวินตัวนี้ ก็สามารถทำให้ buff ได้โจมตี คูณสาม คือตีแรงแน่นอนนะครับ ส่วนอลิสกับคาซึมะผมเอามาทำอะไร ผมเอามาเป็นตัวรอง damage นะครับ อ่ะ ทีมเวทสำหรับทีมเวทที่ใครไม่มีสี่ดาวเยอะๆธาตุมืดเยอะๆ ก็มันจะมีไกด์แนะนำให้ครับ ก็คือสามดาว สามดาวของอันรุนก็จะมีตัวอีเวนต์สองอันเลย แล้วก็ ตัวอีเวนต์เสร็จมันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้ หรืออีกตัวหนึ่งที่เล่นได้ก็คือจะเป็นวิทวิทก็ได้ เอามาแทนก็ได้ หรือสองดาวก็จะมีนิยมคือ นิยมก็สามารถมาเล่นได้เหมือนกันคือน้อง น้องเมกุมินั่นเองนะครับ อ่ะ ส่วนสามดาวอีกตัวหนึ่งที่แนะนำคือ ก็จะเป็น ก็จะเป็น อ่า จะเป็น ลินม่วงอีเวนต์ก็ได้นะครับ ก็ลินเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็ทีมเวทสามดาวผมจัดสามดาวมาหนึ่ง สอง สาม สามตัวเลยนะครับ เพราะธาตุเมื่อธาตุมืดไม่มี หรือในกาชาก็จะมีเวทตัวหนึ่งคือน้องลิน ก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือ อารุณเอ่อเอรุเอรุเอามาเป็นตัว damage หลัก หรือ เมกุมิก็ได้ ส่วน ยนยนมาเอามาเป็น damage รอง แล้วก็เป็น buff เวท ส่วนลินกับวิทเอามาเป็น damage ลอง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 เอาไปอ่ะ อ่ะ เรามาพูดถึงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เรามาพูดถึง ด้านอีเวนต์กันเลย อีเวนต์ผมจะลงแค่รอบเดียวพอ อ่ะ รอบแรกนะครับ ก็ทีมกายภาพก่อนเลยนะครับ กายภาพนี้ผมบอกว่าเลยว่า เล่นได้แน่นอน ถ้าเล่นไม่ได้ก็เลือดบอสเหลือครึ่งหลอดนะครับ ประมาณนั้น ดูนะครับ มันแล้วแต่ดวงด้วยนะ ว่าจะตายให้เราไหมแค่นั้นแหละครับ
何なの？私の美貌に見とれてた？
มันน่าจะถ้า ไม่มีตัว buff กายภาพไม่ได้ up skill ก็เอาเอลิ เอลิมาเล่นได้นะครับ นี่ครับ ulti บอสโคตรเบานะครับ ก็เรียกว่าเบาใช้ได้นะ
大げさなあなたはね。
บอสอึดจริงๆนะครับ
喜びなさい。
โอ้โห เอ้า ดัชใช้ skill ไปก่อนอ่ะ อ้าว ไม่ใช่ skill เจาะเกาะนี่นะ อันนี้ผมได้ damage ล้วนๆเลยนะครับ คูณ damage ไม่พอ
な奴は消し去ってあげる。あなたの心臓。
นี่ครับ เกือบตายแล้วเนี่ย ดีนะไม่มีบอสไม่ได้เอาควันดำมานะครับ เรียบร้อยครับ ก็เน้นกายภาพแบบนี้เลยก็ได้ ก็สามารถผ่านได้เลย แต่ว่าวันผมลองมานะ กายภาพ ไม่ผ่านนะครับ เพราะมาเอาตัวซับไปลงนะ อ่ะ ก็กายภาพทีมกายภาพประมาณนี้นะครับ ก็เน้น เน้นกายภาพเลยแล้วกัน ไม่ต้องเน้นซับก็ได้นะครับ ก็หลักๆนะ ประมาณนี้ อ่ะ ต้องลงสิบครั้งนะครับ ลงสิบครั้งถึงได้เมดิโอนามา เออ เมดิโอนาตัวนี้
美しい宝石は
เป็นตัวดีนะครับ ก็สามารถเอามาเล่นได้ ถ้าไม่มีเมดิโอนาธาตุ
モンスターには渡さない。
สี่ดาวนะครับ ก็สามารถเอาเมดิโอนาสามดาวตัวนี้มาเล่นได้ เพราะมันเป็นธาตุมืด เฮ้ย ธาตุมืดเหมือนกันนะครับ เออ ผมลืมพูดเรื่องหนึ่งไปเนาะ คือเรื่องอันหนึ่งนะครับ อ่า เรื่องอันหนึ่งคือคุณ คุณต้องมีอาวุธรุ้งจะหนึ่งอันก็ได้ หรืออาวุธทองจะสองชิ้นสามชิ้นก็ได้ หรืออาวุธธรรมดาที่เป็นเงินก็ได้ สามารถ สามารถเอามาเล่นได้นะครับ ก็เช่น ของต้านเวทอะไรประมาณนี้ ของต้านเวท ก็คือผมเอาสร้อยนี้มาเพื่ออะไรมากันกัน damage ถ้าแสงนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้ตัวละครเราตายง่ายนะครับ อ่ะ ทีมเวทครับ ทีมเวทผมบอกเลยว่าเป็นทีมที่เล่นง่ายสุด เพราะมัน damage แรงกว่าหมู่กับกายภาพนะครับ ผมจะลอง test ให้ดูนะครับ นี่ครับ
ちょっと味わう。
แรงไหมครับ อย่าให้ใครตายเลยครับ บอสไม่ตีเลยครับ บอสจะลด damage เรานะครับ ไปไป ulti มาแล้วครับ
食らうがいい。
ถ้าบอส buff ก็จะโดน damage เอ้ย แรงนะครับ แรงใช้ได้นะ มาแล้วครับ
力
จะใช้ ulti ไหมเนี่ย เฮ้ย อยู่ๆจะตายแล้ว ไม่นะ
私は
ป้าพับ damage โคตรเบาเลย ชั่นครับ ป้าไปครับ นี่ครับประมาณเลือด
ないな。
ไม่กี่วิก็ดอดแดงแล้ว
こんなのどう？勘弁してください。はあ。
เรียบร้อยครับ นี่ครับทีมกาไอทีมเวทนะครับ ก็เล่นได้เหมือนกัน
かっこよく消えさせてもらう。
ก็ สามารถจัดตามผมได้แล้ว แค่ค่าคุณไม่มีตัวก็ไปเปลี่ยนเอาสามดาวมาแทนได้นะครับ ก็ประมาณนี้กับทีมกายภาพกับทีมเวท ก็สำหรับ
カズマたちに
ไกด์แลกของนะครับหนึ่งผมจะแนะนำแลก
に腹は変えら
แลกขวดของตัวละครเมนดิโอนาไปให้ครบก่อน ค่อยมาแลกตรงนี้นะครับ ค่อยมาแลกอันอื่นที่เป็นวัตถุดิบอัปเกรดนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่น ต้องแลก อันนี้ให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ก็อีเวนต์มินิโอนาประมาณนี้นะครับ ก็ อีเวนต์ของลิงแสงก็ประมาณนี้ ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บายครับผม อาริกาโตโกไซมัส。